เดี๋ยวนะ จะเปิดน้องพรให้น้องปลาฟัง น้องมีคำคมคม น้องมีคำคม อ้าว น้องมีคำคม มาฟังกันเลย
Det er jo egentlig mig, der har bukserne på, så det tror jeg ikke.
อ้าวโฆษณาเนี่ย นั่นแหละมีโฆษณาด้วย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอสักคม วันนี้สมพรนำเสนอแคปชั่น วันหยุดกวนๆฮ่าฮ่าเชิญรับฟังค่ะ หยุดยาวมีแค่4 วัน งั้นหยุดที่เธอละกัน จะได้มีกันตลอดไป
นั่นแน่
วันหยุดอยากนอนเล่นเพลินๆ แต่ลืมไปว่า เราไม่ใช่คนรวย อยากเอาความเหนื่อยล้า ไปโปรยใส่ป่าในวันหยุด อยากมีวันว่างๆ ที่ได้ไปสูดอากาศ แต่แค่คิดวันหยุดก็หมดแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลย
<laughs>
วันหยุดโพสต์รูปมากดไลค์ แล้วต้องโพสต์อะไรให้เธอมากดรัก ไม่มีใครทำให้เราล้มลงได้ ถ้าเราดูทีวีบนโซฟาในวันหยุด วันหยุดไปทำบุญไหว้พระ เสร็จไปบ้านหนูนะคะ หนูจะพาไปไหว้แม่ วันหยุดที่ตั้งใจจะนอนตื่นสาย มักมีเรื่องให้ตื่นเช้าเสมอ วันหยุดคืออยากไปเที่ยว ติ ตรงนิดเดียว ตรงไม่มีตังค์ เพราะชีวิตมันเงียบเหงา ท้องฟ้าและภูเขาเลยสำคัญ ชีวิตไว้ทำงานของเรา เฝ้ารออยู่สองอย่าง คือเงินเดือนและวันหยุด วันหยุดธนาคารเปิดไหม จะไปถอนหายใจสักหน่อย ทำงานยังมีวันหยุด แต่รักเธอที่สุดไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ แสนสบายคือวันหยุด หนักสุดคือวันทำงาน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ เที่ยวให้มัน ส่วนเรื่องตังเดี๋ยวค่อยปั่นวันทำงาน สิ่งที่หมดไวที่สุด นอกจากเงินเดือนแล้ว ก็คือวันหยุดนี่ละ ระหว่างเธอกับวันเสาร์อาทิตย์ เราชอบวันเสาร์อาทิตย์ที่ได้อยู่กับเธอ วันหยุดกำลังจะผ่านไป แล้วเมื่อไหร่คนมีใจกำลังจะผ่านมา ฉันจะรักงานที่ฉันทำ เมื่อวันนั้นเป็นวันหยุด สั้นที่สุดก็คงจะวันหยุดนี้ละ ยังไม่ทันหายใจเลย ต้องทำงานต่ออีกละ ทำงานเหมือนทำทั้งปี วันหยุดแค่เหมือน1 นาทีเท่านั้นเอง วันหยุดที่ยังเหลือ พอจะใช้กับเธอได้ไหม วันหยุดไม่รู้จะไปไหน ไปอยู่ในใจเธอได้เปล่า อยากมีวันหยุดสัก6 เดือน ปีละ2 ครั้งก็พอ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ทุกการรับชมค่ะ
สมพรน่ารักมาก ขอบคุณมากจ้า เป็นยังไงล่ะน้องปลา คำคมเขาเด็ดไหม น้องสมพรเขาอ่านเก่งนะ